อันนี้ขออนุญาตเริ่มที่อาม่าก่อนเลยกันยายแต๋วค่ะ
ค่ะ
กับวันนี้ค่ะความรู้สึกสำหรับยายแต๋วกับภาพยนตร์เรื่องนี้
รอคอยมานานเลยนะคะเนี่ย กว่าจะมีวันเนี้ย ก็ดีใจค่ะ ดีใจมากๆเลย ก็ได้เจอลูกหลานแล้วก็ได้เจอทุกๆคน ที่ อยากเจอ
จริงๆภาพยนตร์เรื่องหลานม่าสำหรับยายแต๋วเป็นไงอ่ะมันความรู้สึกของเราหลังจากที่ได้เป็นตัวแสดงในเรื่องนี้
ก็ เหมือนเราถ่ายทอดความรู้สึกของ คนแก่คนหนึ่ง ให้กับทุกๆคนลูกหลานหรือว่ารุ่นเราคราวเดียวกับเราได้รับรู้ว่าความรู้สึกของคน วัยชราอย่างอาม่าเนี่ย เป็นต้องการอะไรอยากได้อะไรความ
อย่างบทอาม่าสำหรับยายแต๋วเป็นไงฮะ มันยากไหมครับกว่าจะถึง ความรู้สึกอันนี้
ยากค่ะ ที่ยากเพราะว่า มันคนละรูปแบบกันเลย ก็อย่างอาม่าแต๋วนี่ เป็นอีกแบบหนึ่งคือสนุกสนานร่าเริงชอบเล่นชอบอะไรกับลูกกับหลาน แต่อาม่าเม่งจูนี่ เป็นคนที่รักก็บอกไม่ได้ ไม่ชอบก็บอกไม่ได้ หรือว่ามีความรู้สึกอะไรเราก็ไม่บอกไม่ได้อะ มันเก็บอยู่ในใจ
มันก็เลยต่างจาก
แต่วันนี้ สามารถอาม่าจะบอกได้ทุกคน
อืม
ให้เข้าไปดูในโรง
อ่ะงั้นต้องไปที่พัดหน่อยแล้วครับในฐานะผู้กำกับเป็นไงฮะกับอาม่ากับยายแต๋ว
ครับ กับยายแต๋วครับ
นะฮะ
ยายแต๋วเป็นนักแสดงที่มีพรสวรรค์ที่สุดคนนึงที่ผมเคยร่วมงานด้วยครับ แล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับยายครับ ก็จริงๆผมดีใจที่ร่วมงานกับทุกคนนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงยายอ่ะ
เกริ่นนำต้องเกริ่นนำก่อน
คือต้องเกริ่นนำก่อน
เดี๋ยวน้อยใจ
เป็นครอบครัวไงมันคอนฟลิกต์เยอะ
ครับ
ครับ ก็ แล้วก็จริงๆพอผมตัดต่อเสร็จอะไรเงี้ย ได้เห็นผลลัพธ์ ของยายอยู่บนจออ่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วอ่ะครับ
จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันต้องการจะสื่อสารอะไรคนดูหลานม่าอยากจะบอกอะไรคนดูในฐานะผู้กำกับ
มันยากมากเลยที่ผมจะ หมายถึงว่าเพราะว่า ผมใช้เวลานานในการที่ทำให้มันแบบไม่สามารถพูดออกมาได้ด้วยคำคำเดียวว่าหนังมันจะพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆอาจจะพูดได้แค่ว่าในฐานะผมที่เป็นแบบคนทำหนังอะไรเงี้ยผมจะมองว่าตัวเองเป็นคนทำหนังเป็น filmmaker อะไรครับ ผมรู้สึกว่าผมมีหน้าที่ที่ดีที่สุดในการทำให้ story เรื่องเนี้ยที่ผมเขียนขึ้นมากับคนเขียนบทแล้วก็พัฒนากับโปรดิวเซอร์อ่ะ มันสามารถแบบถูกพูดออกไป ด้วย skill ของคนทำหนังที่ทำให้คนดูสามารถเข้าใจมันในแบบของตัวเองได้ ก็คิดว่าอันนั้นเป็นหัวใจของเรื่องนี้ครับ
พอได้ casting กลุ่มนักแสดงกลุ่มนี้มาเป็นไงบ้างครับ ยากไหมกว่าจะได้มาให้ได้ตรงกับบทที่เราต้องการที่เราต้องการ
ก็ผมก็ยัง จริงๆยากไหมก็ ตอนที่ผมรู้สึกยากสุดคือตอนที่โทรหาพี่ดูครั้งแรก
<laughs> จริงเหรอ
มันตื่นตอนนั้นผมตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยทำงานกับพี่ดูแล้วก็รู้สึกว่า เขาจะยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วผมเพิ่งทำสคริปต์เสร็จแล้วผมต้องเขียนผมต้องเล่ามันในมุมของกู่เคียงเป็นครั้งแรกอะ
ครับ
แล้วพี่ดูก็แบบว่ารับสายผมพี่ดูก็เป็น feel แบบเออเออเออ
ไปต่อไม่ถูก
ผมก็แบบยังไงดีอะไรเงี้ยจนกระทั่งพอจบปุ๊บก็รู้สึกว่าพี่ดูก็มีท่าทีที่คลายแล้วก็บอกครับพี่ดูบอกผมคำหนึ่งว่า พี่ดูดีใจที่มีคนบันทึกเรื่องแบบนี้เอาไว้เป็นภาพยนตร์ผมก็รู้สึกว่าโหยคนนี้แหละที่ผมอยากร่วมงานด้วยครับ
อ่ะงั้นต้องพี่ดูแล้วล่ะครับผม
ครับ
ตัดสินใจเลยเราก็โทรไป
ผมคิดว่าผมน่าจะพูดมากกว่านะ
อ่ะ
ก็พอฟังสิ่งที่เขาเล่ามาผมว่า เมื่อการเวลามันเปลี่ยนไปเทียบจากตัวเองตอนผมเป็นเด็กเนี่ยบรรยากาศการอยู่แบบครอบครัวขนาดใหญ่ที่มี สมัยใหม่จะเป็นแค่พ่อแม่ลูก หรือบางทีก็เป็นพ่อแม่แล้วไม่มีลูกด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย จำนวนครอบครัวที่อยู่แบบลุงป้าน้าอาย่ายาย มันจะค่อยๆน้อยลงตามความคิดของผมก็แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันดีหรือมันไม่ดีแต่ว่าในบางอย่างที่มันมีคุณค่าสำคัญเช่นความรู้ในรุ่นนี้มันไม่ได้ถูกถ่ายทอด ความรู้สึกแบบนี้มันไม่ได้ถูกถ่ายทอดเพราะว่ามันจะเหลือแต่คนรุ่นเดียวกันแล้วก็คิดอะไรไปในทางเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันการอยู่ที่มีวัยแตกต่าง มันน่าจะมีความละมุนของชีวิต ที่มีคุณค่าแล้วก็ดีใจว่ามันถูกบันทึกไว้เป็นภาพยนตร์ คนหลังๆเขาก็จะได้ดูว่าการอยู่แบบนั้นมันก็มีอีกความรู้สึกหนึ่งที่น่าสนใจ
หนังเรื่องนี้มันซ่อนอะไรไว้บ้างอ่ะพี่ดูมันถึงมีโอกาสพี่อยู่ก็มันมีคุณค่ามาก
อีกไม่เกินชั่วโมงกว่าเนี่ยคุณจะได้รู้แล้วว่ามัน
<laughs>
จริง
คือ spoil อะไรไม่ได้เลย
เออ ไม่ซ่อนอะไร
ๆเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้อีกไม่นานเนี่ยครับ
อ่ะงั้นไปทางคุณหลานไง
คุณหลาน
ครับ
เป็นไงฮะกับบทนี้สำหรับเรา
กดดันมันเครียดไง
คุณเอ็ม
อ๋อครับ
บทหลานบทคุณเอ็ม
ก็จริงๆจริงๆก็ผมว่ามันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันใกล้ตัวนะครับหมายถึงว่าด้วยวัฒนธรรมของความเป็นครอบครัวคนจีนการอยู่กันแบบเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วค่อนข้างแบบเข้าใจแล้วก็หมายถึงว่าดีใจที่หมายถึงว่า มันเหมือนเป็นสารคดีคนไทยเชื้อสายจีนนะครับแบบที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ผมเขาก็จะแบบ ตื่นเต้นกับหนังเรื่องนี้ดีใจกับหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า ดีใจที่หนังเรื่องแรกของเรากับการร่วมงานกับ GDH ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่เล่าถึงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าเรื่องของความยากอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ วิธีการโดยภาพใหญ่มากกว่าอะไรเงี้ยในวิธีการแบบที่พี่พัฒน์เขาพยายามจะเล่าหนังเรื่องนี้ออกมาการจูนหาเส้นแรกนี้ให้เจออะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะยากที่สุดแล้วสำหรับผมอะไรเงี้ยนอกนั้นมันจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่มันไปหากันที่หน้าเซตอะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ย เราก็ทำงานกับพี่ดูก็เป็นความท้าทายฮะ
เนอะ
โอ้พี่ดูก็ชอบแกล้งครับ แกล้งผมตลอดเลย
ตัวเองไม่แกล้งใคร
ไม่แกล้งเลยครับ
ไม่แกล้งใครเลยใช่ไหม
เดี๋ยว เขาเป็นนักข่าวเขาไม่ได้ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะเว้ย
อ๋อ
เขาคงได้ยินมาจากในกองอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ว่าโดนใครโดนมั่งอ่ะ
พี่ดูก็แกล้งผมตลอดเลย อาตูเป็นไงบ้างฮะตู
จริงๆมัน เอาตัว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 
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ครับรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ เป็นหนังเรื่องแรกเหมือนกัน ทั้งตูบิวกิ้นพี่พัฒน์กระแต๋วเลยเป็นแบบเรื่องแรกด้วยกันหมดเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับ GDH ค่ะ แล้วก็บทก็เป็นบทที่ค่อนข้างไกลตัวนิดนึงค่ะ แต่ก็ท้าทายแล้วก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสแบบมาร่วมงานกับทุกคนด้วย
แต่บทของตูเหมือนเป็นตัวจุดประกายให้
ใช่
เอ็มเขามีความรู้สึกว่าเขามีสิ่งต้องบางสิ่งบางอย่าง
เป็นตัวต้นเรื่องแล้วกัน ถ้าไม่มีมุ้ยก็คือไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น
ต้นเรื่อง
ใช่ ก็คือเป็นตัวจุดประกายให้เอ็มแบบตัดสินใจมาดูแลอาม่า
มาใกล้ๆพี่เผือกครับ
ครับผม
บทของเราไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับ
เป็นไงบ้างพี่เผือกกับเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้พอมา cast นะครับ ก็ตั้งใจมากเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่มีเชื้อสายจีนนะครับ เราก็อยากเล่นเพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็จริงๆพัดพอ cast ผ่านแล้วเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งคือ ต้องพยายามทำให้ตัวเองโทรมขึ้นครับ ดูไม่มีทรง ดูไม่มีอาชีพการงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยต้องไปทำตัวเองให้มันกลังขึ้นอย่างเงี้ยฮะ ไว้หนวดไว้เคราปล่อยผมหงอกปล่อยตัวอ้วนเพลอะไรเงี้ยครับ ให้มันสมบทบาทหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวจะหล่อเกินบิวกิ้น
แต่เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะเหมือนกันพี่เผือกเพื่อให้สมกับบทบาท
ก็ผมว่าเปลี่ยนง่ายดีครับ ก็คือไม่ต้องมาระมัดระวังอะไรกับชีวิตการกินการอะไรอย่างเงี้ยครับอยากทำอะไรก็ทำกิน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 ให้มันลงพุงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย สนุกครับ
ลงทุนมากๆค่ะ
ครับ
เจีย
ว่าไงคะ
เป็นไงบ้างกับเรื่องนี้ครับ
ก็คือเจียไม่ได้เล่นหนังมาประมาณ 7 ปีแล้วค่ะ เรื่องล่าสุดที่เล่นนี่จริงๆ คือไปรับเชิญของฉลาดแกมโกงนิดหน่อย เพราะฉะนั้นพัดนึกถึงเนี่ยคือสุดยอดแล้ว เพราะว่าเจอยู่ที่อังกฤษนะคะ เจก็ตั้งใจมาเล่นเรื่องนี้โดยเฉพาะ เขาส่ง reference หน้าตามาให้เจเอาเลย เพราะว่าโอเค เป็นคนจีนน่ะแน่นอน 100%อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เจเองก็เพิ่งเสียคุณแม่ไปไม่นาน มันก็จะมีอยู่ในธีมอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าพอส่ง reference ว่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ costume เป็นอย่างนี้เจเอาเลย เพราะว่าในฐานะนักแสดงถึงแม้จะเป็นนักแสดงพาร์ทไทม์นักแสดงแบบบางเวลาเนี่ยเจว่าเราอยากเล่นบทที่มันหลากหลายอะค่ะ ที่มันแตกต่าง เพราะฉะนั้นเอาจะโทรมยังไงมาเลยเต็มที่ แล้วก็มาเจอ cast เนี้ยค่ะ คือสุดยอดอะให้บินมาไกลกว่านี้ก็มาค่ะเขาน่ารักจริงๆ
ต้องมาเล่นเป็นแม่ของเจ้าเอ็มเป็นไงบ้างคะ
คือจริงๆจะมีความรู้สึกว่าจะโชคดีนะ คือ วันหนึ่งอยู่ที่อังกฤษแล้วก็มาเป็นแม่ของแบบซุปเปอร์สตาร์อะไรเงี้ย
โอ้โห ซุปเปอร์ไซที่โดนพี่ดูแกล้งตลอดเลยอะพี่
แต่ว่า
ดูแกล้งผมตลอดเลยอะ
แต่เจอเขาครั้งแรกเนี่ยค่ะเขาไม่ได้มีอารมณ์อย่างนั้นเลย
เออ
ตอนที่เจเจอเขาที่เวิร์กช็อปเนี่ยเขาอยู่ที่ข้างหน้าตรงห้องเวิร์กช็อปพอดีแล้วเขาทักแบบคือน่ารักมากอ่ะแล้วเรามีความบังเอิญหลายอย่างด้วยกันเดี๋ยวค่อยๆบอกเขานะไม่อยากจะบอกแต่ว่าเรามีคุณแม่ของเขาจริงๆกับเจียเนี่ยมีความคล้ายหลายอย่างด้วยกันแต่เรามาเจอกันตอนหลัง
อ่าฮะ
ก็เขาก็จะกวนๆนิดหน่อยค่ะ
นิดเดียวครับแต่พี่ดู
นิด
ไม่
ก็แกล้งเยอะเลย
หน่อย
คือสามารถจูนความเป็นแม่ลูกแป๊บเดียวได้เลย
ติดเลยค่ะ
อ่าฮะ
ติดเลยอาจจะเป็นเพราะวัยอยู่แล้ว <laughs> ก็เลยได้แล้วก็น่ารักค่ะพอหลังจากที่เราเลิกกองแล้วไม่ได้ถ่ายแล้วเขาก็ยังมีคุยนะคะติดต่อซึ่งแบบ
โอ้โห
เวลาบิลกินแบบส่งมาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเขาไม่ต้องไลน์กับเราแล้วก็ได้แต่เขาก็ยังมีความน่ารัก
เมาล้วน
เอาทุกคน
ครับ
ไม่ happy เหรอคะ
เอาไม่
อู
อ๋อกินไม่
ผม
happy
ได้ไลน์ด้วยเหรอคะ
ไม่มีส่งอะไรให้ผมเลย
มีแต่ส่งเราคนเดียวอ๋อโอเค
นั่นนะ
ไม่มีอ่ะ
พิเศษกับพิเศษ
ฮะมี
อ๋อมีอ๋อมีโอเค
พัดเป็นไงบ้างจากพอปล่อยตัวหนังปล่อย teaser มากระแสมันดีมากความรู้สึกของเราเป็นไงบ้างในฐานะผู้กำกับ
คือจริงๆตอนที่ทำหนังเรื่องนี้ก็ผมจะได้คุยกับนักแสดงทุกท่านเลยครับเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคน ไม่ทุก generation เลยครับแล้วก็พยายามจะเอาชิ้นส่วนของแต่ละคนนะมาอยู่ในหนังเรื่องนี้เพราะว่าผมก็จริงๆก็อายุยังไม่ได้เยอะมากเลยครับผมก็จะอาจจะไม่สามารถจินตนาการเป็นแทนทุกตัวละครได้ขนาดนั้นก็เลยอาศัยชิ้นส่วนเหล่านี้มาประกอบแล้วผมก็แค่มีหน้าที่ทำให้มันธรรมชาตินะฮะ แต่พอมันถูกปล่อยออกไปปุ๊บอะมันก็เป็น feedback ที่เหนือความคาดหมายของผมจริงๆว่าแบบ ผมคิดว่าคนอะไม่ได้ relate กับ สคริปต์ที่ผมเขียนอย่างเดียวหรอกแต่เขา relate กับสคริปต์ที่มาจากชีวิตของแต่ละคนที่แสดงออกมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนชิ้นส่วนพวกเนี้ยมันแบบ มันมาจากหลายที่หลายทางแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายฮะผมเลยคิดว่ามันน่าจะเลย connect กับคนหลายคนซึ่งทำให้ผมแบบดีใจมากๆ
แล้วฝากหน่อยนะเอาใครตัวแทนสักคน4 เมษายนนี้จะได้ดูอะไรเยอะแต่โอเคค่ะอาม่าค่ะ
อาม่า
อาม่าครับ
อา
ค่ะ
4 เมษา
ม่าฝาก
4เมษาชวนคนมาดู
จะได้ดูอะไร
วันที่ 4 เมษายนนี้นะคะอีก2 วัน
3 วัน
อีก 3 วัน
ครับ
ก็ อยากให้ทุกๆคนเลยนะคะพาใครมีลูกพาลูกมาใครมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรอยากให้พามาค่ะ จะได้รู้สึกถึงความรู้สึกของ คนที่ใกล้ตัวเราหรือคนที่ห่างเนี่ย แล้ววันนั้นน่ะ ทุกคนถ้าอยู่ห่างทุกคนที่มาดูเสร็จก็อยากจะวิ่งกลับไปหาคนที่อยู่ไกล ส่วนคนที่อยู่ใกล้ก็อยากจะไปซบใกล้
อืม
ๆเชิญนะคะทุกท่านค่ะแล้วช่วยไปกระจายบอกข่าวด้วยลูกๆหลานๆที่นั่งตรงนี้นะคะ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ